โอ้โหสาบ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ Longgongchannel นะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้จะได้ไม่ต้องเสียค่าโง่นะครับ ก็คลิปนี้จะมา ให้ดูการทำลำโพงบลูทูธนะครับ จากลำโพงใบ้นะครับ ก็คือ เนี่ยวันนี้คือเผอิญผมไปได้ลำโพงมาชุดหนึ่ง เป็นลำโพงใบ้นะครับไม่มีแอมนะครับ ข้างหลังคือไม่มีแอมเป็นลำโพงเปล่าๆนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับตัวนี้เป็น sub นะครับ เป็นลำโพงเปล่าๆนี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เป็นลำโพงเปล่าๆ คืออยาก ผมก็จะเอาลำโพงตัวเนี้ย เอามาใส่แอมนะครับตอนนี้ทำออกมาแล้ว เสียงมันดีมากอ่ะ เสียงดีโคตรอ่ะ คือแบบชอบเลยอ่ะเดี๋ยวนี้มันมี แอมนะครับ เป็นแอมตัวเล็กๆเนี่ยครับ ตัวเล็กมากนะครับ จริงๆมีเล็กกว่านี้อีกนะ แต่ผมชอบรุ่นนี้นะครับ ผมชอบรุ่นนี้ เขาเรียกอะไร ZK นะครับ หรือเพื่อนๆไป search หาดูก็ได้นะ มันจะเขียนว่า แอมจิ๋วนะครับ ตัวนี้สามารถปรับเสียงแหลมก็ได้ เสียง low ก็ได้นะครับ เสียง high เสียงเบสก็ผมต่อข้างซ้ายไว้เป็นเสียงแหลม ข้างขวาไว้เป็นเสียง low นะครับ แล้วก็สามารถเสียบแจ็คนะครับ 3.5 มม นะครับ ได้อีกอันหนึ่งก็เป็น aux นะครับ เช่นว่ามีไมค์หรือมีกีตาร์นะครับมาเสียบได้นะครับ แต่ว่าต้องแปลงหัวสัญญาณสักนิดนึงนะครับ ให้เป็นหัว 3.5 นะครับ วิธีง่ายๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยไปซื้อแอมตัวนี้มา แล้วก็ต่อตามปกติเลยครับ ข้างหนึ่งนี่ ข้างขวานี้ผมต่อเข้ากับเสียงเบสนะครับ ตัวนี้ นะครับ ข้างซ้ายผมก็ต่อเข้าตัวนี้เลยเสียง high นะครับ แค่นี้เองนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ลำโพงที่เสียงดีๆหนึ่งเครื่องแถมที่สำคัญนะครับ เปิดบลูทูธได้ด้วยจากโทรศัพท์เลย ผมมาเปิดเพลงให้ฟังเลยดีกว่า โอเค ขอโทษอีกนิดนึงนะครับ คือตัวนี้ ต้องมีหม้อแปลงด้วยนะครับ ทีเนี้ย หม้อแปลงเนี่ย คือจะใช้เป็นแบตก็ได้นะ เป็นแบตก็ได้สามารถพกพาไปตั้งแคมป์ก็ได้นะครับ เวลาเราไปตั้งแคมป์ ไปแคมปิ้งที่ไหนนะครับ ก็พกพาเข้าไปได้เลย แต่ตัวเนี้ยผมไม่ได้ทำแบตเตอรี่ไว้ ผมก็ใช้หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงที่แนะนำนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ย พอดีผมบังเอิญมีนะครับเผอิญมีของเก่าอยู่นะครับ ก็เป็นหม้อแปลงที่ปรับโวลต์ได้นะครับ แต่เพื่อนๆก็ ไม่จำเป็นต้องใช้แบบผมก็ได้นะ ตัวนี้ แอมเนี่ยผมใช้ไว้ ผมเปิดไว้จริงๆตัวนี้มันถึงเปิดได้ถึง24โวลต์นะครับ แต่ผมขอเปิดแค่ 19 โวลต์พอนะครับ นะ 19 โวลต์แล้วก็จำนวนแอมป์ของแอมป์หม้อแปลงเนี่ย ตัวนี้5 แอมป์นะแนะนำเพื่อนๆว่าหม้อแปลงเนี่ยไปหาซื้อใน เว็บช้อปปิ้งทั่วไปเลยนะครับก็เลือกเอาที่5 แอมป์ถึง10 แอมป์นะครับจะดีมาก2 แอมป์ผมลองแล้วไม่พอ โอ้โหซาว สุดยอดเลย พอก่อนเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ทางด้านเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวเสียงมันจะไม่ออกเดี๋ยวผมหาเพลงอื่นแล้วกันนะครับ โอเคเอานี้นะ นี่ตัวนี้ปรับ เสียง ไฮนะครับเสียงไฮเสียงโลนะครับ เสียงไฮมา อันนี้ สังเกตนะครับไม่มีโลนะครับไม่มีเสียงโลนะผมยังไม่ได้เปิดโล ไม่มีโลเลยนะมาแล้วโล ลองเปลี่ยนเพลงนะครับซาวไม่ค่อยดีเพลงนี้เมื่อกี้ผมว่า นี่นะครับ เรียบร้อยเลยผมจะบอกให้ว่าตัวเนี้ย ลงทุนแค่ ไม่ถึง300 บาท แต่ว่าไม่รวมลำโพงนี้นะแต่ว่าพอดีผมได้ลำโพงมาฟรีครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีความสามารถไปหาลำโพงแบบนี้มานะครับเช่นว่าไป ของใครที่กำลังจะทิ้งพ่อแม่พี่น้องที่ไม่ใช้แล้วแอมมันเสียหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ายังมีลำโพงอยู่หรือว่าไปเจอร้านขายของเก่าที่เขาขายถูกๆ100 200 300เอามาเลยนะครับซื้อมาเลยแล้วก็ทำมาเสียงดีมากจริงตัวเนี้ย ผมซื้อมาในเว็บช้อปปิ้งทั่วไปนะครับก็ search ว่า แอมจิ๋วนะครับตัวนี้ รวมส่งแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ260 บาท นะครับ ก็ถือว่าเสียงดีนะครับใช้ได้ดีมาก ครับก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Longgongchannel ขอบคุณมากครับ